สี่ท่าง่ายๆนะคะ ป้องกัน Covid-19 แถมยังช่วยปรับหุ่นให้ดูดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ นักกายภาพพิมพ์นะคะ วันนี้จะมาสอนท่าออกกำลังกาย สี่ท่าง่ายๆนะคะ ป้องกัน Covid-19 แถมยังช่วยปรับหุ่นให้ดูดีด้วยค่ะ ไปเริ่มท่าที่หนึ่งกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ กางขาแยกเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นก็ย่อตัวลงไปนะคะท่านี้นะคะทำสิบครั้งนะคะ ต่อเซตนะคะสามเซตต่อวันนะคะ ท่าที่สองนะคะกางขานะคะเข้าไหล่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ยกมือนะคะแล้วก็ย่อตัวท่านี้นะคะทำสิบครั้งต่อเซตสามเซตต่อวันเหมือนกันค่ะ ท่าที่สามนะคะ เป็นท่ากระโดดตบใต้ขานะคะกางขาเข้าไหล่นะคะหลังจากนั้นกระโดดท่านี้นะคะทำสิบครั้งต่อเซตสามเซตต่อวันนะคะ ท่าที่สี่นะคะเหยียดขาตรงกระดกปลายเท้าขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะย่อขายกแขนขึ้นท่านี้นะคะทำสิบครั้งต่อเซตสามเซตต่อวันเหมือนกันค่ะ สี่ท่าง่ายๆทำทุกวันหุ่นดีแน่นอนค่ะ อย่าลืมใส่แมสและล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ